ความรักเป็นไงคะตอนนี้
แหม
เออเข้าเรื่องเลย
ไม่คิดอะไรเลยเหรอ
เข้าเรื่องเลยเมื่อกี้ถามเรื่องงานไปหมดแล้วเรื่องเลยเออ
ก็เมื่อกี้บอกไม่ก็เมื่อกี้ถามถึงว่าผู้ชาย
ค่ะ ก็ดีดีค่ะ
เออ เออ คนนี้ยังยังไม่เปิดตัวเนาะยังไม่พร้อมเนาะ
ใช่
ติดตรงไหนอยู่คะ เข้าเรื่องเลย
คือเราเราไม่ได้ติดอะค่ะ แต่ว่าอย่างอย่างที่ขวัญบอกไปว่าบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็จะบอกวันที่ขวัญชัวร์ว่าจะเป็นคนเข้ามาในชีวิตเราจริงๆ
เออ เออ
เพราะว่าตัวขวัญเองก็สามสิบสามแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 แต่แต่
น่ารักอยู่
แต่ใช่แต่ว่าคนนี้คือคุณแม่ก็คือไฟเขียวเลย
อ่า
เมื่อกี้คุณคุยกับคุณแม่แอบคุยแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
เออ คุณแม่บอกอยากอยากให้ลูกขวัญแต่งงานแล้ว
ค่ะ เราก็อยากค่ะ คือจริงๆคนทุกคนก็อยากมีคู่ชีวิตที่เราพึ่งพิงได้เนาะ เพียงแต่ว่าตามมันขึ้นอยู่กับวาระโอกาสความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า ถ้าอะไรที่ถึงเวลาอะไรเงี้ยขวัญก็จะบอกพี่ๆขวัญก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ชัวร์ก่อน
อืม อืม อืมทำไมเรายัง ต้องการความชัวร์มากกว่านี้ฮะ
ใช่อะเพราะว่าขวัญว่าคนเราไม่ต้องรีบอะค่ะถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าเรารีบร้อนมากๆไปบางทีเราอาจจะต้องแบบมานั่งเสียใจทีหลังซึ่ง
อืม
คือขวัญอะมี goal อยู่แล้วว่าเราสามารถอยู่คนเดียวได้ถ้าเกิดว่าเราหาคนที่เข้ากับตัวเราไม่ได้จริงๆขวัญถึงทำงานไง
อืม อืม
ทำงานทำงานเยอะเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลตัวเราได้แต่ถ้าเกิดว่ามีอีกคนนึงมา
อืม
มาดูแลเราอยู่เคียงข้างเราเป็นผู้นำในชีวิตเราได้ ดีและตลอดไปขวัญก็ยินดีค่ะ
อืม กับกับอ่ะ
อย่างเรื่องระยะเวลาการคบกันมันมีปัญหาหมายถึงว่าต้องยาวนานไหมถึงจะตัดสินใจหรือว่าแล้วเวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญ
โอ้ยเวลาก็ต้องสำคัญนะ <laughs> ถ้าแบบว่าดีๆกับเราสามสี่เดือนมามันก็คงไม่เสถียรเท่าไหร่เพราะว่าคนทุกคนมาเริ่มต้นคบกันไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหนเราก็ต้องมอบสิ่งที่ดีๆให้เขาอยู่แล้วเพียง
เออ
อืม
แต่ว่าถ้าเรารับสิ่งที่ด้านดีเราก็ต้องมองหาว่าด้านที่ไม่ดีทั้งของเราและเขาเนี่ยต่างคนต่างรับกันได้ไหมเพราะว่าขวัญก็ไม่ต้องการที่ขวัญจะ
อืม
ให้เขามาเปลี่ยนเพื่อตัวขวัญหรือตัวขวัญเราก็ไม่อยากที่เราจะเปลี่ยนตัวเราเพื่อใครนอกเหนือจากว่าเราต้องการเปลี่ยนจริงๆเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นกับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงกับกับกับคนนี้เองตั้งแต่เขาเข้ามาก็ไม่ต้องแบบจูนอะไรกันมากมายเนาะเออมันดีไหม
มันดีดีไหม
ใช่ดีค่ะ
เออ เออ แหววอะกี่กี่กี่คนนี้กี่ปีแล้วคะบอกได้ไหม
ก็ปีกว่าๆ
อ่าอ่าอ่าเราวางไปอีกสักเท่าไหร่ต้องต้องดูกันไปนานอีกเท่าไหร่กว่าจะแบบ เออเคาะละได้แล้วคนนี้ต้องเป็นแบบ
มาวินนะเออ
ก็เอ่อไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่กำหนดระยะเวลาค่ะเพียงแต่ว่าดูว่าทุกวันเนี่ยเขาดีกับเราเหมือนเดิมไหม
อืม อืม
เขาดูแลเราดูแลครอบครัวเราเหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า คุณพ่อกับคุณแม่ขวัญ วันแรกที่เราจำว่าคุณพ่อดูแลคุณแม่ยังไงจนกระทั่งวันสุดท้ายของคุณพ่อก็ยังดูแลคุณแม่อยู่อย่างนั้น
อืม อืม
อืมเพราะฉะนั้นคือเราเราขวัญอยู่กับการคาดหวังกับการที่สเปคเป็น
อ่ะ เหมือนพ่อ
คุณพ่อเป็นต้นแบบถูกไหม ขวัญแบบ
เรือมา
บ๊ายบาย
พ่อจะแซ่บเหรอ
เรือ
อย่าเพิ่งมานะอย่าไป
เออเออ
เออเพราะฉะนั้นขวัญแบบขวัญยังไม่อยาก สูญเสียความหวังของขวัญให้ใครอะไรเพียงแต่ว่าเราถึงเลือกใช้คำว่าศึกษากัน
อืม อืมตลอด
อ่า
ทั้งทั้งดูเขาและเขาก็ดูเราด้วย
ตลอดตลอด
อย่างนี้มันทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปมาจากการตอนนี้ก็บอกว่าเราอยู่คนเดียวก็ได้แต่พอมีเขาเข้ามามันรู้สึกว่าเอออยากมีครอบครัวมองอนาคตร่วมกัน
ไม่เปลี่ยนค่ะขวัญก็ยังคิดเป็นหลักของขวัญเป็นแก่นอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าทุกวันเนี้ยขวัญมีเขาขวัญก็รู้สึกขวัญดีขวัญก็รับความรู้สึกดีเอาไว้
อืม อืม
แต่คือจะตลอดไปเหรออันนี้เป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ต้องเพราะขวัญมีเพื่อนที่เจ็บมาเยอะไง
เออ อืม
เราก็กลัวเจ็บเพราะฉะนั้นขวัญจะไม่เอาความ
อืม
แข็งแรงของเราไปฝากไว้ที่คนใดคนหนึ่งถ้า
อืม
ถ้าไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เราหรือว่าไม่ใช่สามีของเราจริงๆ
อืมอืม อืมอย่างนี้ตลอดตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมาโปรโมชั่นยังไม่หมดเนาะคือเขาก็ยังทำให้เราได้ดีตลอดมาถูกไหม
เขารู้ไหม เติมเต็ม
ก็ไม่ได้ใช้คำว่าโปรโมชันล่ะค่ะขวัญว่ามันก็ เป็นธรรมชาติถ้าเรารู้สึกดีกับใครอย่างเงี้ยเราก็จะทะนุถนอมดูแลปกป้องให้สิ่งดีๆเขาเอง
ใกล้เคียงคุณพ่อตามที่เราหวังไว้ไหมคะ
อืม
เออ <laughs> ยิ้มอ่อน
<laughs> คือคำตอบแล้วยิ้มคือคำตอบแล้ว
<laughs> อะไรยิ้มอ่อน
จริงๆขวัญเขาทราบไหมว่าเรามีกำแพงอย่างนี้
ค่ะ คะ
เรามีกำแพงอย่างที่เราเล่ามาเมื่อกี้เขาทราบไหม
เขาทราบไหมอะคะ ขวัญก็ อืมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทราบไหมแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขารู้จักเราขวัญว่าเขาก็น่าจะทราบ
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนแบบทำงานหนักอะทำงานเยอะ
อืม
อืม
คาดหวังวันที่รอเขาแบบคุกเข่าขอแต่งงานไหมคะ
ความคิดแหละ
ก็
เออ
ก็ อืมไม่ได้คาดหวังอะค่ะคือรอแต่ว่า ก็ ไม่รู้อะก็รอแต่ว่าก็กลัว มันแบบว่าหลายอารมณ์หลายอย่างคือด้วยอายุสามสิบสามแล้วแหละแล้วก็อยากมีความสุขแต่เราก็กลัวความผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ขวัญจ๋าอันนี้เป็นหนุ่มรุ่นพี่ไหมคะหรือว่ายังไง พอจะบอกอะไร
รุ่นพี่รุ่นน้องกลางคน
ไม่เคยได้คำตอบ
ค่ะ
เออเออนะคะอ่าประมาณนี้เดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่เปิดตัวเลย
ค่ะ ใช่
เนาะ
สวมแหวนเลย
เออ
มางานเลย
รอวันนั้นเลย
ปาร์ตี้เจ็ดวันเจ็ดคืน
เออเอาพูดแล้วแมว
แฟนวัด
แต่สวดเดือนหนึ่งนะ ต้องอยู่สวดก่อนนะ
สวดก่อนเหรอ
อืมใช่ <laughs> จับสวดเข้าจำศีลทั้งหมดเลยถือศีล
สวด สวดอะไร เออ ไปแล้วอ่ะไปขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย